ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับไปเจออาการของฮิตาชิ 18 กิโลรุ่นนี้นะครับคือกดแล้วมีแต่เสียงนะครับส่วนใหญ่จะมีอาการแบบนี้หมดนะครับ ถ้ามันเกิดอาการแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับของฮิตาชินะครับกดแล้วมีแต่เสียงนะครับ <coughs> ไม่มีไฟโชว์และทำงานไม่ได้นี่นะครับมันจะมีอยู่ 2 จุดนะครับเราจะพากันไปดูว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องไปแก้ไขมันนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับอาการแบบนี้จะเป็นได้แบบแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ อาการแบบนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นี่แหละครับรุ่น 18 โลนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ อาการก็คือเวลาเรากดแล้วมันจะมีเสียงดังติ๊ดๆทีนี้ก็ไม่ทำงานนะครับทีนี้ผมจะมากดให้ดูนะครับมันจะมีอยู่ 2 จุดเท่านั้นเองที่เราจะต้องไปแก้ไขมันนะครับ อันนี้ <coughs> สวิตช์มันได้ถอดออกมาข้างนอกนี่แหละครับ แล้วทีนี้ถ้าเรากดสวิตช์นะครับ มันก็จะ <coughs> ไม่มีไฟโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> มันไม่ทำงานนั่นแหละครับสาเหตุของมันก็จะมีอยู่สายแจ็คของมันที่บอร์ด แล้วก็สายแพรเส้นนี้นะครับเนี่ยครับที่ไปเนี่ยครับแล้วก็ตัวคริสตัลในแผง control ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับมันจะเสียได้เพราะมันจะออกอาการเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเรากดแบบนี้นะครับ ไฟไม่โชว์ไม่มีไฟโชว์ขึ้นมา <coughs> แสดงว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมาจาก 1 ตัวคริสตัลมันเสียนะครับ2สายแพรเส้นนี้สายมันขาดนะครับ สายมันขาดหรือว่าแจ็คมันเป็นขี้เกลือเราต้องตรวจเช็คแจ็ค ที่มันเข้ามาหาบอร์ดเนี่ยครับแผง control หน้าเนี่ยครับเราต้องไปเช็คดูให้ดีนะครับอันนี้ไม่ทำงานแล้วนะครับหลังจากที่มันไม่ทำงานผมจะพาไปตรวจเช็คดูว่ามันมาจากไหนกันบ้างนะครับ ครับเนี่ยครับสายแพรเส้นนี้นะครับที่มันมา <coughs> มาจากแผง control หน้านะครับ มันจะมานี่นะครับ ถ้าไอสายตัวนี้นะครับหนึ่งมันขาดนะครับ มันขาด ผมเคยลงคลิปไปตอนนั้นนานแล้วนะครับ <coughs> เกี่ยวกับสายแพรตัวนี้นะครับ ถ้าสายแพรเส้นนี้ครับตัวนี้ครับมันขาดไปหนึ่งเส้นหรือยังไง <coughs> หรือว่าไอ้แจ็คตัวเนี้ยมันสกปรกสัญญาณไม่ผ่าน หรือว่าไอ้ตัวที่เสียบอยู่ด้านในนี่นะครับ มันสกปรกสัญญาณไม่ผ่าน มันก็จะออกอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันออกอาการแบบนี้เราก็มาตรวจเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คระหว่าง พวกสายแพรนะครับมาเนี่ยมันมีรอยขาดไหมหรือว่าแจ็คสกปรกไหมนะครับ ถ้ามันปกติดีอยู่สายพวกนี้ปกติดีอยู่ ก็แสดงว่ามันเป็นที่ ตัวคริสตัลในบอร์ด control หน้านะครับ ตัวคริสตัลก็จะหน้าปกติ <coughs> ก็จะอยู่ บอร์ด control ตัวใหญ่นี่นะครับนะครับ อยู่ข้างในนี่นะครับเนี่ยครับ เรามองเห็นได้เลยนะครับไอตัวสีฟ้าๆนี่ครับ มันมีสามขาตัวนี้ครับ ถ้าตัวนี้เสีย <coughs> มันก็ออกอาการเดียวกันนะครับ ถ้าสายแพรมันขาดหรือว่าแจ็คมันสกปรก มันก็ออกอาการเดียวกันเลย กดไม่ติดเลยนะครับมันก็ล็อกติดๆอย่างเดียวนะครับหลังจากที่เราไปตรวจสอบดูแล้วว่า สายแพรของมัน ปกติหมดนะครับ <coughs> แล้วก็มาถอดตัวนี้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนตัวคริสตัลไอตัว ในบอร์ดเนี่ยนะครับเขาจะมีน็อตอยู่เสียบไว้นะครับห้าตัว จากนั้นมาแล้วก็จะมางัดพวกนี้ออก ก่อนจะงัดต้องดูให้ดีก่อนนะครับว่า น็อตของเขามีเสียบอยู่หรือคาอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ยครับเราต้องเอาน็อตพวกนี้ออกให้หมดก่อน จากนั้นมาเราค่อยมางัดไปทีละหน่อยสองหน่อยนะครับอย่าไปงัดรุนแรงเกินไปนะครับ เพราะว่า <coughs> ไอตัวนี้มันจะติด มันจะเสียบกับ ซิลิโคนยึดไว้นะครับกันสะเทือนนะครับถ้าเรางัดมันแรงเกินไป เราอาจจะทำลายปริ้นหรือว่า เมมบอร์ดตัวนี้หักเสียหายได้ เราค่อยๆงัดออกมานะครับทีนี้ตัวนี้ผมได้เช็คดูแล้วว่าสายแพรไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นตัวที่คิดต้นตัวหน้านี่เท่านั้นเองทีนี้ผมจะไปทำการเปลี่ยนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนแล้วนะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเป็นอาการเดียวกันเลยนะครับนะครับเนี่ยตัวสีฟ้าๆเนี่ยครับมีสามขาอยู่ตรงนี้เองนะครับ วิธีการเปลี่ยนเมื่อกี้ผมก็ลืม <coughs> บอกไปว่า ถ้าไอตัวที่มันคาอยู่ตรงนี้ครับมันเสียนะครับเราไม่ต้องไปเจาะบอร์ดก็ได้นะครับ <coughs> เราไม่ต้องไปเจาะบอร์ดข้างล่าง เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะทำให้ ลายปริ้นมัน เสียหายได้หรือว่าเราอาจจะบัดกีขาเข้าไปใหม่ มันไม่สนิทดีเหมือนกับขาของเก่าของเขานะครับไอตัวนี้ <coughs> ถ้าเราจะไม่เอาแล้วนะครับไอตัวนี้ครับตัวเนี้ย ตัวสีฟ้าๆเนี่ยตัวคิตตันเนี่ยครับ เราก็เอาครีมบีบไปเลยครับ เอาครีมมาครับบีบ บีบเสร็จแล้วปุ๊บให้มันแตกไปเลย แล้วขาของมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับพอมันโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็สามารถเอาตัวใหม่เข้าไปบัดกีแทนได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับตัวเก่านะครับสมมติว่าตัวเก่าแบบนี้นะครับเนี่ยครับตัวเก่าที่เราไม่ใช้นะครับ สมมุติว่ามันติดคาอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเจาะบอร์ดมันก็ <coughs> สุ่มเสี่ยงจะทำให้ลายปริ้นหรือว่าเราอาจจะบัดกีขาของเขาไปไม่สนิทเหมือนที่เขามีมานะครับ ทีนี้เราก็จะต้องทำให้ตัวนี้ครับแตก พอมันแตกแล้วปุ๊บมันก็จะเหลือสามขาโผล่เข้ามาเนี่ยครับแล้วก็เอาครีมบีบนะครับอันนี้เสียแล้ว แล้วก็เอาครีมบีบเลยครับบีบให้มันแตกไปเลยนะครับ บีบคาตรงนั้นแหละครับเนี่ยครับขามันก็จะโผล่ขึ้นมา ประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับ ขาของมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยครับ ขาใครขามันเลยนะครับเนี่ยครับ ขาจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาครีมนะครับบีบตัวคิตตันเนี่ยครับแตกไปเลย แล้วขาเขามันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ มันโผล่ขึ้นมาสามขา เราก็จะเอาไอ้ตัวใหม่สามขานะครับ มาบัดกีแทน มันก็จะแน่นขึ้นมาเลยนะครับทีนี้มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนคิตตันตัวนี้ดูว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ <coughs> อ้าว ตัวนี้ตอนนี้ผมก็จะมาทำการกดสวิตช์ให้ดูแล้วนะครับ ไฟโชว์แล้วครับเนี่ยครับ มีไฟโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ แสดงว่า <coughs> ไอตัวคริสตัลตัวนี้ครับ มันไม่ทำงานนะครับมัน ไม่สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนมันไปแล้วมันก็ดีขึ้นมานะครับ และอาการที่ออกอาการเดียวกันคือสายแพของมันเท่านั้นเองนะครับ นี่ปิดได้นะครับโอเคเลยนะครับนะครับ อาการของคริสตัลเสีย กับสายแพขาด หรือว่าสัญญาณไม่ผ่านมาตามสายแพมันก็จะออกอาการเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปถอดสายแพตรงโน้นให้ดูก่อนนะครับตรงโน้นนะครับตรงมุมนั่นแหละครับ เนี่ยครับมันเป็นอาการเดียวกันเลยนะครับเนี่ยมานี่แหละครับเดี๋ยวผมจะไปถอดออกมานะครับ นี่ครับถอดสายแพออกมาวางข้างนอกได้เลยนะครับนี่ เนี่ยครับ <coughs> อันนี้เข้ากับว่าสายสัญญาณไม่ผ่านแล้วนะครับเนี่ยครับตอนนี้ <coughs> สัญญาณไม่ผ่านมาแล้วนะครับ เมื่อสัญญาณไม่ผ่านมาแล้วนะครับ เรากด เท่าไหร่มันก็ไม่ติดมันก็จะออกอาการเดียวกันเลย ที่ผมทำแบบนี้คือผมจะมาแสดงให้พี่น้องดูว่า <coughs> ไอตัวคริสตัลเสียกับสายแพมันไม่ทำงานสัญญาณผ่านมาไม่ได้เช่น แจ็คเสียบสกปรกบ้างอะไรบ้างนะครับสายพันขาดบ้างมันก็จะออกอาการนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีไฟโชว์ร้องเหมือนกันนะครับอันนี้กดนะครับกดปิด ก็นิ่งสนิทนะครับ เปิดก็ไม่ได้นะครับทีนี้ <coughs> ตอนนี้เราได้แก้ไขแล้วว่าตัวคริสตัลมันเสียกับสายแพมันไม่ทำงานสัญญาณไม่ผ่านมามันออกอาการเดียวกันเพราะฉะนั้น <coughs> เราไปเช็คดูสายแพแล้วมันยังไม่ดีเราต้องมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับตัวเดียวแค่นี้เองครับตัวไม่กี่บาทนะครับเนี่ยครับแต่สำคัญไม่ต้องไปเอาที่บอร์ดเก่ามาครับกว่าที่เราจะออกมาได้ปุ๊บเนี่ย <coughs> มันโดนความร้อนมันเสียไปตรงนั้นเลยนะครับเอาซื้อใหม่มาใส่ไม่กี่บาททีนี้ <coughs> เราเข้าใจแล้วนะครับว่า มันเป็นอาการเดียวกันตัวนี้กด ไม่ติดนะครับทีนี้ผมจะเอาสายแพไปเสียบที่เดิมนะครับ ผมจะเอาสายแพเข้าไปเสียบที่เดิมของมันเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ <coughs> หลังจากที่เอาสายแพกลับเข้าไปที่เดิม <coughs> และเราได้เปลี่ยนตัวคริสตัลใหม่แล้วนะครับมันก็จะออกอาการขึ้นมา ให้เราได้ทำงานให้เราได้เลยนะครับ อ้าวดีจริงๆด้วย โอ้โห มันน่าเชื่อเลยตัวแค่นี้เอง <laughs> เห็นไหมครับนี่ครับมันเป็นอาการเดียวกันเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าตัวคริสตัลตัวนี้เสียกับสายแพสัญญาณไม่ผ่าน <coughs> มันเป็นอาการเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่ต้องเข้าไปสังเกตดูให้ดีนะครับว่าถ้ากดแล้วมีแต่เสียงดังติ๊ดต๊อดมันไม่ทำงาน <coughs> เราก็ต้องไปแก้ไขไปเช็คดูสายแพที่ออกจากนี่ไปถึงที่บอร์ดมันจะมีเสียบอยู่ที่บอร์ดอันนึงแล้วก็ออกจากบอร์ดมาอันนึงนะครับเราไปเช็คดูแจ็คของมัน สกปรกไหม หรือว่าสายแพมันขาดหรือเปล่า ประมาณนี้ ถ้ามันปกติเราก็ต้องมายืนยันฟันธงไอ้ตัวนี้เลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ไอ้ตัวเนี้ยครับ ตัวคริสตัลตัวเนี้ยครับ เสีย ตัวนี้เราปิดมันก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ แสดงว่าเขาทำงานดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูนะครับว่าอาการของฮิตาชิจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อาการแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 โล 12 โล ประมาณนี้ครับ มันจะออกอาการแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทุกรุ่นเลยครับ อันนี้ 18 โล ก็อาการเดียวกัน รุ่นนี้ <coughs> มันมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่ที่ไปเจออาการแบบนี้นะครับ ให้ไปเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เราก็เอาไปให้ช่างซ่อมทีวีเขาเปลี่ยนให้ก็ได้ เพราะว่า <coughs> พี่น้องซ่อมทีวีเขาจะเก่งมากเกี่ยวกับการถอดอะไหล่และใส่อะไหล่นะครับ และอะไหล่พวกนี้ของเขาก็มีไว้ขายให้เราด้วยตัวละไม่กี่บาทเองนะครับ เอาละครับ <coughs> คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ทุกท่านนะครับ และกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ